โยมแม่ของอาตมาเนี่ยพอมาอยู่ที่นี่ก็ นั่ง สองห้องนี้ออกอยู่ทีหลังมาปีเรายี่สิบสอง ออกมาพึ่งถึงเสาเดี๋ยวส่งออกถึงเสา แล้วก็คนเก่าๆเจ็บไข้ได้ป่วยสมัยก่อนๆก่อนนึกว่า ถูกนั่นถูกนี่ทำอะไรต่ออะไรแต่คิดอย่างนั้นหมดแต่ไม่รู้ พอเราอธิบายขยายความให้แกฟังต่างๆเปรียบเทียบ โอ้เข้าใจอยู่ไม่ได้เข้าใจบอกว่าธาตุสี่โยม ธาตุสี่มันไม่สมดุลกับธาตุนิ่มธาตุดินอ่ะ เป็นดินเนี่ยโยมรู้ใช่ไหมนี่นั่น โอ้นี่เป็นดินเนี่ย อันนี้อ่ะธาตุดินธาตุน้ำน้ำ เราดื่มแล้วอ่าน้ำมาขังในดินบนบนดินธาตุน้ำ ธาตุไฟเราก่อหุงต้มมันธาตุไฟนอก ถ้าลมก็พัดมาหนาวมั่งเย็นมั่งอะไรอย่างนี้ธาตุทั้งสี่อยู่ข้างนอกโยมเห็นไหม แต่มองเห็นเข้าใจเอาธาตุสี่ นี่ตัวเราในก้อนนี่ก็เป็นตัวร่างกายนี่ก็มีธาตุสี่อยู่อีก หายก็เห็นข้างนอกก่อน ธาตุสี่ข้างนอกข้างตัวตัวโยมธาตุสี่มีอะไรอาเช่นผมอ่ะโยมเล็บของโยมมันดูที่เล็บเห็นเนี่ย เห็นเห็นเล็บฟันเขาโยมเนี่ย ธาตุสี่ ผม ขนอะไรต่างแข็งแข็งแข็งเนี่ยธาตุเป็นธาตุทั้งนั้น เส้นองค์เส้นเอ็นอะไรต่างๆไปดูอาศัยก็งอกกันมาใส่ ธาตุน้ำอ่ะน้ำเราดื่มน้ำเข้าไปน้ำก็เข้าไปเดี๋ยวก็ออกเป็นงงเป็นเหงื่อเป็น น้ำปัสสาวะอะไรไปออกไปนู่นน้ำน้ำลงน้ำลายเห็นไหมน้ำที่เราเกิดจะไปกันกองข้างใน ธาตุลมลมหายใจเข้า หายใจ ออกหายใจเข้าเอาลมลงเบื้องต่ำผายลมลงไปธาตุลมออก ลมดันขึ้นข้างบน ลมข้างบนสมอง ปวดลมลมในท้องในท้องลมตุ๊ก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  แกก็ฟังแล้วก็มองรู้นี่เนี่ยธาตุลม ธาตุไฟมันอุ่นนะลองลงลงเอามือจับไปที่นี่ ตักแร่มาอะไรแล้ว อุ่นๆเนี่ย อุ่นๆภาษาภาษาบาลีก็เรียกอุณหภูมิ คือความร้อนอ่ะภาษาชาวบ้านแล้วก็ไฟธาตุไฟ อาหารเรากินเข้าไปเนี่ยมันไฟธาตุมันเผา อ่อนอ่อนอ่อนอุ่นอุ่น เราฉี่ออกมาน้ำลองจับน้ำฉี่น้ำจะอุ่นนะธาตุไฟมันเผาอุ่น ธาตุไฟมัน ธาตุทั้งนอกกับข้างนอกกันเนี่ย ธาตุข้างนอกรวมนอกที่ธาตุนอกมันรวมเป็นตัวเป็นธาตุแล้วรวมคนคนน่ะ คนเป็นคนชื่อกับผู้หญิงมั่งชื่อนางนั่นนายนี่ว่าเลยสมมติก้อนก้อนธาตุทั้งสี่ลุมอัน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  มีตามีหูจมูกมีกินเป็นปุ่มปั๊มปุ่มออกมันเป็นร่างกายของคน ทีนี้วิญญาณกันแล้วว่าวิญญาณจิตเขาอาศัยทิ้ง เขาสิงอยู่นี่ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนี่ธาตุมันเป็นขุมก้อน ไม่ใช่ตัวคนนะโยมพูดแล้วโยมไม่ฟังไม่ใช่คนแต่ต้องเรียกว่าคนเรียกมนุษย์แล้วพูดให้ฟังพูดใช้ชาวบ้าน เป็นอย่างนี้นี่กลุ่มกลุ่มมัน ไม่ใช่ตัวคนทีนี้เวลามัน มันเจ็บมันขัดมันเดินไม่ออกปวดท้องปวด ลมมันวิ่งไม่สะดวกมันอัดมันแน่นมันชนกันอะไรเงี้ยมันปวดปวดเอาที่มันอัดอัดแล้วเราพายลมปุ๊บลมเราเอาเบา นี่ถ้าลมมันขัดวิ่งไม่สะดวก ไม่ใช่คนไม่ใช่ใครมาทำแล้วไม่ใช่อะไรดอกกันนะเนี่ยบอกให้ฟังโดนบนบางทีก็จะว่าคนมาทำลมโพลมพัดมันทำปล่อยมาแล้วเข้าตัวก็จะเชื่ออย่างนี้ตลอดนะก็กลับโบราณ นี่ก็ไปตลอดอย่าเยอะเลิกเชื่ออย่างนั้น ธาตุไม่สมดุลกันพยายามแม่ พูดให้โยมแม่ฟังไปเรื่อย โอ้ต้องฟังไปบทฟังเข้าใจโยมแม่จะเข้าใจผมควร เอาวันหนึ่ง ผมบินออกกลับไปเบียนบินดาโยมก็นุ่งโจงกับเบนอยู่หาง เดินออกมาข้างนอกกุนกุด โอ้อยู่กุดคนที่เรานั่ง หน้าท่วมนั่นแต่ก็กุดกุดคนเล็กๆสูงประมาณ หน้าต่างก็เม็ดประมาณเม็ด พื้นไม้สูงขนาดนี้ ก็เดินออกมาข้างนอกกุดฟับเป็นฟับปูนก่อนเอ๊ะไม่เดินโยมออกมา อาจารย์ก็เดินออกมาเข้ามาหาแวะเข้ามาหา เป็นไงโยมโอ้ปวด ปวดกระหม่อมเนี่ย มันจะมันจะระเบิดนะปวดบอกเข้าเข้าไปเข้าไปในห้อง ก็เข้าปุ๊บเข้าไปเหยียดเท้านั่งเหยียดบนที่นอน ผมเพ่งเพ่งบวมบวมไม่เท้าเนี่ย ที่นี่พระเนี่ยพระโสธรอยู่หาดใหญ่นี่เป็นพระเดียวแล้วอยู่เรียนเพราะว่างานพระโสธรไปปุ๊บไปยืนที่ ใกล้กับอาจารย์ ประตู บอกโยมเพ่งเพ่งบวมไม่เท้าเนี่ยก็เหยียด หลับตาปุ๊บ พอเพ่งแล้วลงลงอื้อ มันลงจูดลงไปที่นิ้วนะโอ้ไม่เท่าเนี่ยว่าเคยลองอื้อมันได้ยินนะพอที่ทอทองก็ได้ยิน ผมผมนูนพุ่งมันมันจะระเบิดว่ากันนะ ลมเนี่ยเขามาข้างบนนะข้างอ่ะ บอกโยมมองไปนู่นพอมองโจ้จิตไปนู่นลมตัวนู้นมันลงอ่ะ ลงตามจิตอ่ะ มองบนไม่ทันปุ๊บ ก็ลองอื้อ เราได้ยินเลยนะ หายเงียบเลยนะ จะหายเงียบจะโอ้นี่จากคิดต่อ โอ้นี่แม่เรานี่เชื่อพระลูกชาย ลูกชายเราไม่โกหกอ่ะเราเห็นแม่หลายๆครั้งมาแล้วลูกชายทำทำตอนตอนนี้คนนี้ตอนนี้มีศรัทธาแหละคิดว่า มีศรัทธาคือความเชื่อดิ่งต่อลูกชายที่มันมีปัญญาก็เพราะว่าลูกศรัทธามันนำหน้าถ้าเราเอามาศรัทธาความเชื่อคำลูกชายบอกว่าเพ่งทำปุ๊บไปเลยไม่สงสัยเลยนะไม่ต้องไม่ต้องสงสัย มองปุ๊บ มันลมจู๊ หายเลยเนี่ยไม่ใช่นะที่พระทุทรเนี่ยเขาจำไปบอกโยมที่หาดใหญ่นะนี่อ่านตัวนี้เรื่อย ไอ้คนแก่ๆทุกทีเขาก็ไฟหลานเขา เพิ่นแกมองนั่งเพ่งอยู่เนี่ย เปลกับมือก็ไฟ นั่งมองเหยียดเหยียดเหยียดขาด้วย ว่าอะไร เออที่ ปวดวัวขี้เครียดในเบียร์จริงๆเราไปมองวัวไม่ท่ายิ้มลงจุดเลยนะ หายเลยนะ เพ่งอยู่เนี่ยจิตลงลงอยู่แม่เห็นชัดเลยชัดเลย โอ้อยู่แม่โอ้โอ้มีศรัทธา ศรัทธาสุดต่อลูกชายเชื่อแล้วลูกชายเราบอกอย่างนี้ทำได้ผลนะได้ผลอยู่แม่เข้าใจเยอะทีเดียว โอ้มันอ่านหนังสืออะไรไม่ออกนะแต่มีความเชื่อแล้วว่าเชื่อ สับหลับหลักของผู้เจ้านี่ถ้าว่า ศรัทธาคือหน้าปัญญาจะตบท้ายทุกหมวดเลยนะสังเกตดูสิ มีมีศรัทธา มีวิริยะมีสมาธิมีสติมีสมาธิมีปัญญาจะตบท้ายพระห้าเนี่ยเราดูพระห้าเนี่ยเนี่ยจะมีสุดท้ายตบท้ายหมดอินทรีย์ห้าพระห้านี่เนี่ย นี่ปัญญาจะตบท้ายหมดนะเออเนี่ยศึกษาขึ้นหน้า เออนี่ศรัทธาปุ๊บเชื่อแล้วทำจริงแล้วเห็นผลปุ๊บเลยเนี่ยถูกไหมนี่เห็นผลชัดเลยนะ เห็นเห็นชัดเจนเลยโอ้โหโอ้เจโอ้ เข้าใจปล่อยคลายวางได้เยอะโอ้ตอนตอนได้ยินได้ฟังเข้าใจพอสมควรทีเดียวแล้วกลางวันมาถึงก็ถอนหญ้านั่งอยู่เนี่ย อาจารย์ก็ไปยืนโยมเนี่ยนะ จิตโยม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 ไม่ต้องไปคิดไปไหนนะ ไม่ต้องคิด ต้องคิดถึงลูกถึงหลานถึงสมบัติพัสถานไม่ถึงคิดใครทั้งสิ้น ให้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกปัจจุบันขณะที่โยมจับหญ้าเนี่ยนิ้วเนี่ย จับหญ้าหญ้าก็เป็นธรรมชาติอยู่นี่มันก็ขึ้นงอกไปอย่างนี้แล้วมันได้ไปลักขโมยของใครมาด้วยแล้วไม่ได้ของใครทำมามันเป็นธรรมชาติที่มันรกมันรุงรังเกะกะสถานที่เจ้าที่ขุดเราหญ้าจะขึ้นเต็มหมดเราไม่ทำเลยมามันจะลุกลุงรังที่เราถอนนี่ไม่ได้ลักขโมยของของใครของทั้งสิ้นนี่มันก็เป็นธรรมชาตินี้ทำนี้ก็ไม่เป็นบาปเป็นอะไรทั้งสิ้นเลยนะนี่ไม่ลักขโมยของของใคร โยมขณะที่โยมจับหญ้าเนี่ย จับอ่ะมันเนี่ยอันนี้นิ้วจับเลยขณะนี้จิตก็อยู่ ดูดูดูกายดูนิ้วมือเนี่ยเป็นกายจับปุ๊บ อ้าวถอนขึ้นมาถอนมาขึ้นลากมันขึ้นนะขึ้นขึ้นขณะจิตแล้วก็รูปมันขึ้นขึ้นอ่ะแล้วเดี๋ยวไปกองอ่ะแล้วก็จับขึ้นถอน นี่บริสุทธิ์บริบูรณ์เลยปัจจุบันเนี่ย ฮะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ เรื่องอดีตที่แล้วแล้วมาไม่ไม่คิดถึงบ้านถึงเดินถึงลูกเราไม่คิดเลย ปัจจุบันยังมาไม่ถึงก็ไม่คิดไม่ปัจจุบันนะไม่คิดว่า กูมีจะไม่กินไม่มีกินกูจะมีเงินใช่ไหมกูไม่ได้คิดเลยไม่คิดเลยฮะคิดอยู่ปัจจุบันอย่างเดียวนี่ปัจจุบันนี้บริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่ลักไม่ขโมยกายกายกายกรรมกายนิ้วนิ้วนิ้วก็บริบูรณ์ของนี่ก็บริสุทธิ์บริบูรณ์นี่บริสุทธิ์ตลอดเลยนี่โยมนะไอเห็นบริสุทธิ์อยู่ปัจจุบันอันนี้นะฮะ โยมชี้แม่โยมชี้ได้ให้โยมแม่ฟัง แม่จะเข้าใจฮะโอ้เห็นไหมผมต้องชี้ลึกฮะต้องชี้ต้องจะสับลึกครับภาษาชาวบ้านแล้วเนี่ยฮะ เขารู้ทั้งโลกนี่เห็นไหมว่าบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้ ที่ทำบริสุทธิ์เป็นนี้ไม่ต้องหวาดระแวงใครมาไม่ต้องกลัวใครจะมาว่ารักไม่มีเลยเห็นไหมต้องหวั่นไหวไม่กลัวใครทั้งสิ้นนี่มันบริสุทธิ์เป็นของบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้ โยมแม่แม่โยมแม่จะเข้าใจอาจารย์ยังพูดโยมแม่เข้าใจมาก ทำเตียนมา เออ
นี่ก็เอาไปปรับใช้กันอีกหลายงานได้ใช่ไหมอาจารย์การกวาดอะไรอย่างนี้
โอ้ย ได้ได้ได้หมดเลยผัดม่วงใบไม้เบียร์เอ้ยได้ได้หมดอ่ะพี่ปอเราก็บอกให้ปอไปบอกบอกเรื่อยปอนี่นี่จะไปคิดไปไหนยังไงอยู่ตรงนี้แหละปอเอ้ยนี่บอก
การ ทำกับข้าวอะไรเงี้ยอาจารย์
เออนี่ได้หมด
เคยถามหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกเดียวแบบนี้ค่ะ
ฮะ
ค่ะไม่เคยถามอยู่แล้วหลวงพ่อก็
เออนี่แหละนี่แหละ
ก็เมตตา
เออนี่แหละก็นี่แหละบทสุดบทหุ่น
เอาไปใช้แล้วก็
เออ
ได้
เออนั่นเห็นนะเออนี่คน
ทำขนมทำกับข้าวอะไรเงี้ยได้หมดเลย
ได้หมดแล้วหมดบริสุทธิ์บุญเราทำนกคู่นกแค่หยิบนู่นหยิบนี่มาโยนหน้าหยิบนี่บริสุทธิ์บริบูรณ์หมดเลย นี่นะ
มีสติขึ้นเยอะอยู่กับปัจจุบัน
เออเออรู้รู้ เออหวานน้อยเค็มน้อยอะไรรู้ยุ่งก็จะยังชั่งใจได้หมดมีตัวเสร็จ พุ่งไปไหนนี่ ตอนนี้ไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์ไม่เป็นเหรอ <laughs> ไม่เป็นเหรอ
เราเราฉันนี้ใส่สติลงไปด้วย
อ่าไซเบอร์ไม่เป็นเบอร์
ใส่ฟังธรรมด้วยค่ะ
ใส่ธรรมะเข้าไปด้วยเออ
เออนี่รู้
ขนมนมเดียวใส่ธรรมะด้วย
เวลาทำขนมฟังธรรมะไปด้วยค่ะ
อืม มีอะไร
อาจารย์พักผ่อน
มีอะไรมีอะไรถามไหม
เป็นโอกาสต่อไปจะได้
โยมมีอะไรจะสนทนากับหลวงพ่อถามหลวงพ่อไหม
ได้ฟังจากน้องเดียเป็นหัวข้อก็ให้ความรู้เพิ่มเติมเยอะแล้วค่ะ หม้อนี้น้องเดียก็ต้มแต่เช้านะคะ
เหรอน้ำ
ใส่ธรรมะไปเยอะเลย
น้ำใบ ไอ้เก๊กฮวย
กินกล้วยใบเตยค่ะไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ จะใส่จะใส่ไม่เอา
ดี อ่าอ่าดีแหละดีแหละ
เลยนะข้ามข้าม